ดวงชะตาของชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด บารมีเทพหนุนดวง หนังหน้าไฟเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านอดทนมามากพอแล้วกับปัญหาต่างๆ แทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญกุศลวาสนาสร้างมาเยอะ แต่ว่าด้วยอำนาจบารมีวาสนาต้องชดใช้หนี้เขา หนังหน้าไฟเกิดขึ้นในโชคชะตา ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ว่าเอาเราเป็นหนังหน้าไฟ เอาเราเป็นผู้ปกปักคุ้มครองรักษา เอาเราเป็นผู้รองรับบทคำว่าผิด สิ่งต่างๆมันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีมีน ท่านไม่ได้ทำผิดอะไรเลยครับ แต่ว่าท่านโดนเป็นหนังหน้าไฟ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน กับปัญหาต่างๆ แทบจะทนไม่ไหว ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงแม้ท่านจะโดนเป็นหนังหน้าไฟ แต่ว่าท่านก็ได้ผลประโยชน์เข้ามา ผลประโยชน์ในปีนี้จะหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความสุขราบรื่น ครอบครัวสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนสายสาย สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง จัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาท่านตกเศรษฐี แต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับ ตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการบน บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่นะครับ สร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ ทำจิตใจให้มีความสุข ประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลาภลอยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัวการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอันเป็นอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งมีความสุขสมหวังดังใจหมาย หนึ่งเดียวจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความสุขความเจริญความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีการแบ่งปันทางด้านเรื่องความรัก ความอบอุ่นความห่วงใย ท่านจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านที่ยังโสดจะได้เจอคู่ท่านที่มีคู่อยู่แล้วจะสมหวังดังใจหมายชะตาของคนเกิดวันนี้จะได้เจอคู่หูได้ร่วมมือการทำธุรกิจมีความใจดีห่วงใยซึ่งกันและกัน นะมีความกลมกลืนมีความเคารพซึ่งกันและกันสิทธิส่วนบุคคลไม่ควรที่จะก้าวก่าย เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะข่มเหงจิตใจของใครบางคน ไม่มิอันควรเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดท่านก็ลองดูสิครับ ความเจ็บปวดรวดร้าวมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ควรคิดถึงคนอื่นเพราะว่ากรรมเดี๋ยวสมัยนี้มันติดจรวด จะทำอะไรนะครับจะต้องระแวดระวังการทะเลาะกับใครบางคนไม่ใช่เรื่องดี ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะยุติปณีประนอมระหว่างคู่กรณี เวลาแห่งการแข่งขันได้เกิดขึ้นแล้ว การแข่งขันการทำคุณงามความดีเป็นเรื่องที่ดี มิควรทำชั่วเด็ดขาด สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านและท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การร่วมมือร่วมมืออะไรบางอย่างตกตำแหน่งโชคชะตาท่าน ท่านจะได้เงินทองวาสนาอำนาจบารมีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับได้คู่หูคู่ที่ใช่หรือว่าเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สม คู่รักของท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาท่าน ความประสบความสำเร็จร่ำรวยเกิดขึ้น ตกตำแหน่งการหลบหนีแอบซ่อน นะครับเหรียญที่ตกตำแหน่งนะครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าก็เหยียบเงินไว้ ตกตำแหน่งในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองขี้เหนียว รู้สึกว่าตัวเองจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าต้องขี้เหนียวทำงานหนักก็เงินมันได้มายาก ให้ทำยังไงล่ะ ดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนไปความสุขความเจริญความร่ำรวยกำลังจะเข้ามา แรงสนับสนุนของครอบครัว จะหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นอย่าล่องนอกลู่นอกทางบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะมีแรงสนับสนุน ความมั่นคงมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน ความประสบความสำเร็จ ในการครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะประเดประดังเข้ามาความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองวาสนาคำแนะนำดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความมั่งคั่งร่ำรวยจากการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นองค์กรตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้รับเงินเดือนมากขึ้น จะได้รับความสะดวกสบายจากการใช้ชีวิต ดวงชะตาตกพลังอำนาจมีความสำเร็จมีการแนะนำไปทางทิศทางที่ดี ทำให้โครงการแบบแผนต่างๆที่ท่านวาดฝันไว้จะประสบความสำเร็จ มีหนทางเดินใหม่มีความสมดุลในชีวิตเกิดความมั่นคงท่านควรควบคุมกิจการนี้เอาให้อยู่ เพราะว่าอำนาจสิ่งเหล่านี้มันเกินกำลังที่ท่านจะคาดหวัง ลักษณะดวงดาวอังคารราศีมังกรราศีต่างๆสนับสนุนดวงชะตาของท่าน เรื่องเพศภัยสงครามหลบหลีกกับปัญหาต่างๆได้เลย ช่วงชะตาช่วงนี้ไม่ควรที่จะปะทะ การต่อสู้อำนาจบารมีวาสนาการบริหารงาน หลบหลีก นะครับการปะทะไม่เกิดผลดีกับตัวท่าน เงินทองรับทรัพย์รวยโชคก่อน อำนาจบารมีวาสนา ค่อยจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านอย่างรวดเร็ว คนที่มีพลังนะครับเป็นคนที่มีความจดจำในความสำเร็จ บุคคลคนนี้กำลังจะเข้ามาในโชคชะตาชีวิตเพราะฉะนั้นท่านจงคิดว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนในลักษณะไหนก่อนที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในโชคชะตา คนเกิดวันนี้บทจะรวยก็รวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนาวิ่งแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลา วัยกลางคนประสบความสำเร็จนะครับมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสะดวกสบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครอบครัวจะสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จราบรื่น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านจะต้องสู้นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลานะครับดวงชะตาเปิดอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆเข้ามาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลจะพูดคุยเจรจานะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับผู้คนเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งดูถูกความคิดเห็นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดด้วยดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด คนบทจะดวงดีอะไรก็ดีไปหมดความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภและเสี่ยงนำโชคก็ประเดประดังเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักท่านจะเจอคู่ที่ใช่ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคู่ครองท่านจะรู้สึกความรักที่แช่มชื่นสิ่งดีๆเข้ามาดวงบารมีวาสนาเปิดเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเป็นบทเรียนที่สำคัญมารมีนะครับบารมีก็ถึงจะมานะครับถ้ามารไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับดวงชะตาตกตำแหน่งได้โชคลาภทำอะไรมันจะมีโชคลาภนะครับเงินทองวาสนาเข้ามาตลอดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาทำอะไรตกตำแหน่งความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภท่านเคยได้ยินคำว่าดวงดีหรือไม่นะครับดวงดีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปหมดถ้าดวงไม่ดีอุปสรรคเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแต่ดวงดีทำอะไรมันก็แจ็คพอตทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงต่อให้ทำไม่เป็นก็รวยอยู่ดีนะครับดวงชะตาท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนั้นหรือเปล่านะครับสังเกตโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแน่นอนครับ